ทุเรียนจ้าทุเรียน พี่เท่าไหร่นะ
ผมเลือกเป็นกรอบนอกนุ่มในครับพี่
พี่เท่าไหร่นะเมื่อกี้
ชอบลูกไหน ราคาไหนบอกได้เลยนะครับ เนื้อไหนนะครับ นี่
เปรี้ยวพอดีกินโลละ100
เลือกได้เลยครับ
อันนี้โลเท่าไหร่ อันไหนโล
ตอนนี้ลูกค้าเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ เนื้อพอดีกินไหมเดี๋ยวเฮียต่ายเช็คให้
ได้ก็ได้อยู่ครับ
ได้หมดแล้ว
อันนี้เอามาจาก
516 บาทครับพี่
เจ๊เอาเนื้อไหนครับ
นั่นแหละ
เจ๊เอาเนื้อไหน
เนื้อแบบ
แบบไหนครับ
เนื้อกำลัง
เนื้อพอดีทาน
กินแบบใช่พอดีทานไม่เอาแบบนิ่มมากไม่เอาแข็ง
ได้อยู่
557นะคะ
ครับ
มันเดี๋ยวนี้มันห่างไปมันก็ไม่อร่อยต้องแบบกำลังดี
ขอบคุณครับผม
516 บาทครับ เดี๋ยวป๋าไม่ให้มาป๋าเอามาไปแล้วกันนะ
จ่ายตังค์มา
ได้ครับ สแกนได้เลยครับ ได้ครับ
เรียบร้อย
ฝั่งนี้ใช่ไหม 334
โอ้โห
557
นี่
ไม่มีอีกเยอะ ทำไม่ทัน
5 ภูใหญ่ๆเลย
เปลือกไม่สวยแต่เนื้อสวยอยู่
ครับ เนื้อสวยจริงขอโทษนะครับเนี่ยดู เหลือง
อ้าวเอ็มทำไมใส่ถุงใหญ่จัง ไม่เป็นไร เอาไว้ให้ลูกค้าไปใส่อย่างอื่นด้วยใช่ไหม
ที่แรกผมว่าจะใส่สองกล่องนั้นกล่องเป็นกล่อง
เนี่ยจ๊ะ
ครับพี่
เท่าไหร่นะ
516
516
สวย 5 ภูเต็มๆ ทุกลูกอ่ะ
516
เรียบร้อยขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เคยผ่านมาทางนี้ไง
มีเยอะมีเยอะครับ
อันนี้ร้อย
ร้อนจัด
ดู
สวยไหม
อันดีกว่า อันนี้ที่ผมหยิบมาให้ดูผม
อ๋อ
บาท
ได้
เอออันนี้ดีกว่า
ลูกค้าก็แนะนำนะครับผม ก็มีคัดแยกตาม
ได้
ไอ้นี้ให้นะครับผมแล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหนนะครับขอไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
แต่150มันไม่มีสุกนะพี่มีแต่ไก่ฉีกนะครับ ถ้ากรอบนอกนุ่มในตอนนี้จะเป็น120
ตามไหนเอ่ย
กรอบนอกนุ่มในมาได้ตรงไหนอะ อันนี้มันจะแข็งนิดนึงเหรอ จะเป็นไก่ฉีกเลยเหรอ ปุ๊บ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 อยู่ไหนเนาะ
ไก่แข็งครับ อันนี้ได้ นี่กรอบนอกนุ่มในได้อยู่
หวานมันไหม
หวานมันครับ
มัน
หวานมันครับ
อันนี้ได้อยู่ใช่ไหม
ถ้าชอบหวานมากก็
โฟมหายไปไหน
นี่
ต้องเอา
<laughs>
เอากรอบนอกนุ่มในแหละ
เนี่ยได้
ได้ไหมครับนะเนื้อนี้เลยใช่ไหมครับผมว่าครับ
จ่ายเลยนะ
890ครับเจ๊
เมื่อกี้31เท่าไหร่นะ
31เท่าไหร่นะพ่อค้าเมื่อกี้
315ครับ
315
ดูเนื้อดิดูเนื้อก่อน ดูเนื้อก่อน
โอ้โห
สแกนตรงไหนอะ
สวยพูใหญ่เลยสแกนตรงนี้เลยครับ
หวานมัน
อ่ะเรียบร้อยค่ะ กินเลยนะ
กินเลยครับ <laughs> จะได้เอาอีก
ไม่อร่อย
ชิมเลย
ไม่
จะได้เอาอีก
อร่อย
จะได้คืนจะได้เปลี่ยน
เออเออถ้าบอกรับประกันเนื้อกินเลยนะ
<laughs> ครับ
เชิญเลยครับ
ถ้าอร่อยต้องเอาเพิ่ม <laughs> เลยเลยต้องกินก่อน
ไม่ค่อยหวาน
อืม
มันเป็นยังไงครับ เล่าอาการ
มัน
มันเป็นยังไงครับ
ให้ฟังหน่อย
มันจืดอ่ะ
มันจืดเปลี่ยน
เหรอ
ถ้ามันจืด
จริงเหรออ่ะไม่ได้แกล้งนะอ่ะให้กินหลายหลายคน
เปลี่ยนใช่ ครับ เดี๋ยวให้พ่อค้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าจ่ายตังค์ไปแล้ว
ให้ด้วย ใช่
มา
แล้วว่ามันจืดอ่ะ
ไม่เปลี่ยนได้
ชิมตรงภูใหญ่หน่อยดิ
ไหนไหน
มันนิ่มไปปะหรือกินนิ่ม
ไม่ค่ะอันนี้ได้อันนี้หมายถึงว่าความกรอบเกิบอะไรเงี้ยได้อยู่พี่
เหรอ
ลองดูลองดู ถ้า
แต่
เรา
มันจืด
ว่า
ประกันเนื้ออยู่แล้วครับใช่
นี่ผมไม่คิดตังค์เลย
ใช่ใช่
สุกอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ ตรงเนี้ยหวาน
มันจะจืดหน่อย
โอเคโอเคผ่านผ่าน
อืม <laughs>
ถ้าเป็นติ่งๆมันปลายๆอ่ะมันจะจืดหน่อย
ครับใช่ใช่
เออไอก้อนก้อนนั้นนะ
เอ่ปลายมันอ่ะติ่งมันอ่ะ
ได้ได้ได้พี่ หวานเจี๊ยบเลย
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
ก็ขายประจำ
อ่า
ไม่ซื้อร้านนี้ประจำซื้อร้านนี้ประจำอยู่แล้วบอกว่าพ่อค้าร้านนี้เคาะแม่น อืม หวานมาก หวานเกิน อืมอืมไปหาเยี่ยม
แต่จริงๆแล้วมัน ไอ้พันธุ์นี้เนาะมันไม่ใช่หน้ามันที่มันเป็นหมอนทองอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ไม่ให้ทำมัน
มันไม่ใช่หน้ามันไง
กินแบบหายากเลยแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้นั้น
เอาเดี๋ยว
ความ
เฮียปอกเองมันคนละเจ้า
อืม อันนี้หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับ
โอเคครับเรียบร้อย
อันนี้เป็น
ครับผมสบายใจ หวานมากเลยอะหวานขึ้นคอเลยอะ
แน่ นะครับ ชิมก่อนก่อนออกจากร้าน
อืม
จะได้อร่อยอร่อย
ต้องรีบกินแบบลูกไม่ชอบทุเรียน แม่ต้อง
เออ
<laughs>
กินให้หมด
ลูกที่จะเหม็น
เออ
ลูกแม่ต้องกินให้หมดก่อนเข้าบ้าน
วิ่งเข้าห้องพอ
อ๋อ
จาก
เรานี่วิ่งเข้าห้อง
ต้องเอาทุเรียนมาข้างนอกอนาถมาก
ลูกที่เฮียต่ายกำลังปอกนี่เป็นเนื้อ กรอบนอกนุ่มในนะครับเนี่ย
โอเค ดีมีทิชชู่เปล่า
มันแก่นๆนะแข็งๆอ่ะ
อ๋อครับ ครับ
แต่ว่าดมกินกับหูได้เฮ้ย
ครับ
มันนี่เป็นกินเหม็นๆดอกเนาะอันนั้น
ผมเข้าใจอยู่เพราะว่าผมปอกทุเรียนผมจะรู้
อ๋อ
ทุเรียนเป็นแบบไหนเพราะว่าผมขายให้ลูกค้าประจำ
มันแห้งก็คือ
ครับแต่มันเป็นไผ่แก่นๆแข็งๆอ่ะมันจังสิกินบ่ได้
อ๋อครับ
กินไม่ไหนเป็นอีไม่กินหนึ่งในเมืองมันนี่เหม็นเด้
สวย
ว้าว
สวยจริงพวกเนี้ย
ผู้บักจีผู้ห้าวบ้าน
ครับ เรียบร้อยขอบคุณลูกค้านะผมที่แวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียน นะครับสถานีฉีกลูกหนามน้องฟูจิซิ่งแอนด์ปุ๊กซิ่งซ่านะครับ
แต่จะเพิ่งแน่นั่นแหละโอ้
นี่นะครับก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมสถานีฉีกลูกหนามน้องฟูจิซิ่งแอนด์ปุ๊กซิ่งซ่านะผมสาขาลาดกระบังนะครับเลยโรงเรียนแสงหิรัญมาประมาณ200 เมตรนะครับทุกคน ขอแวะมาอุดหนุนได้นะผมสังเกตเต็นท์ขาวๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย